ให้กับไบร์ทเป็นของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆนะฮะ อันนี้
อะไรฮะหนังตะลุงหรือเปล่า
ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะ ไอ้ไบร์ทอยู่ใกล้ๆไบร์ทไปดูของขวัญไปดูของขวัญ
โอ้โหแมนยู
เปิดออกมาเป็นหลุยส์ฟาเกา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาแล้ว
อ๋อบอกบอกว่าอ๋อละแมตช์ล่าสุดทำให้ไบร์ทยิ้มได้หน่อย
ไม่เอาแล้วไม่เอา
หลังจากที่หงอยมานาน
เปลี่ยนเปลี่ยน
แมตช์ล่าสุดถือว่าทำได้ดีนะฮะไบร์ท
ดีฮะ
ดีฮะ แต่ว่าคงทำได้แค่ครั้งเดียวอ้าวของขวัญจะเป็นอะไร เดี๋ยวให้เจ้าของวันเกิดเปิดเองดีกว่า
ได้ครับอะไรนะ
พี่อย่าขู่ไบร์ทดิ ผมก็กลัวไปด้วย
ไปยืนฝั่งนู้น
เอาละครับเซอร์ไพรส์ที่อยากจะมอบให้ไบร์ทวันนี้ มันคืออะไร เราอยากจะรู้ทำไมไบร์ทต้องฝ่ายดูขนาดนั้น แล้วดูกัน คงไม่ใช่หลุยส์ฟาเกาใช่ไหม หรือจะเป็นอะไร คงต้องรอดู ตอนนี้ไบร์ทบอกว่าขอกรรไกรดีกว่า เพราะว่ามัดมาซะแน่นแบบนี้ ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ และกำลังจะเปิดมาเซอร์ไพรส์คืออะไร และหนึ่ง สอง สาม เปิดออกมา โอ้โห อะไรแดงๆเหรอไบร์ท
โอ้โหทำเก่งมาก
มันคือ เงินสดครับ จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ที่มอบให้กับไบร์ท
โอ้โห
Happy birthday
โอ้โห ขอบคุณมาก
ยังมีอีก ยังมีอีก ยังยังไบร์ทพี่ว่าถือกลับบ้านไม่ปลอดภัย เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีพี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวคนแบบเฮ้ยดักปล้นเปิ้ลอะไรเงี้ยนะ รู้สึกไงบ้าง ของขวัญเซอร์ไพรส์พิเศษ
โอ้ อืม
พี่แปม พี่แปม พี่แปมอยู่เฉยๆเลยเรื่องนี้เรื่องเงินเนี่ย เรื่องเงินไบร์ทเอาอยู่
โอ้โห
ไม่ต้องกลัว ไว้ใจไบร์ท
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมโอ้
ก็
เยอะมาก
ครับก็
นะจำเป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก
ก็หาหาเพื่อนสักตัวหนึ่งให้ฟง ไอ้เฟย ไอ้ฟงอยู่ประเทศจีน ไอ้เฟย ไอ้เฟย เออ
โอ้ก็
เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกัน อันนี้อาจจะเป็นว่า คือทุกคนเนี่ยตั้งใจที่อยากจะให้ไบร์ท
ใช่ฮะใช่
คือถ้าให้เป็นสิ่งของบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย จะถูกใจหรือเปล่า ถ้าให้เป็นแบบนี้เอาไปหลายๆอย่าง การศึกษาใช้ในอนาคตได้เลยนะครับ ก็อยากให้ไบร์ทกล่าวขอบคุณทุกคนแล้วกัน
ครับก็จริงๆเราก็ไม่ได้หวังจำนวนเงินมากมายนะครับผมก็คือแค่มางานนี้อ่ะพี่แค่มาร่วมงาน
ครับ ครับ
งานปาร์ตี้วันเกิดมาร่วม
ครับ
อ่า สนุกสนานเป็นในงานวันเกิดของไบร์ทแค่เท่านี้ก็ก็มีความสุขแล้วอะฮะ
ครับ เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยตำรวจ ไม่ไม่เอานะ ไหนๆไบร์ทก็บอกไบร์ทไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเงินไอ้ยพวกเรา อ่ะพูดต่อ
ครับก็ก็อย่างที่บอกคือแค่มาร่วมงานนี้ก็มีความสุขมากๆรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วเพราะว่ามางานนี้ต้องเสียค่าบัตรด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วบัตรก็ไม่ใช่ราคาถูกๆอ่า
ถูกต้องครับ อะไรนะครับ
<coughs>
อ๋อ ก็
ก็เขาให้ให้มาแล้วเราก็ต้องรับด้วยความเต็มใจ
ไบร์ทแจกลูกโป่ง เฮ้ย
ครับก็
ขอก็ไม่ให้เขาหน่อยเหรอ
นั่นแหละ <laughs> ก็ขอบคุณพี่มากครับผมเพราะว่าบางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้อย่างเช่น
เอ้ย ครับ ถูกต้องถูกต้อง
อ่าพะเยาใช่ไหม
ใช่ฮะ
ลงทุนแต่งตัวมาเรียบร้อยโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเขาคุ้มแล้ววันเนี้ยคุ้มคุ้มได้เป็นไบรท์ไอดอล
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับผมก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะฮะก็
ครับ ครับ
ก็คือขอบคุณนั่นแหละนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมที่อยู่กับไบร์ทนะฮะสนับสนุนไบร์ทมาสี่ปีสี่ปีแล้วนะฮะสัญญาไบร์ทไปคุยแล้วนะฮะหมดวันที่สิบหกกันยายนนะฮะ <laughs>
ปีไหนปีไหน
ฮะ
ปีไหน ปีไหน
ปีหน้าไงหกเออหกศูนย์ใช่ครับก็ฮะไปไหนต่อใครจะรับอ่ะ <laughs> ก็ก็อยากจะบอกว่าคือแบบ
ไปอยู่ไปอยู่ไปไปไปอยู่กับพี่ไหม ไม่มีอนาคตนะ
<laughs>
ไปโอลด์ฟอร์ด
มาฟอร์ดนะฮะ
นะฮะ
ก็สี่ปีเต็มนะครับผมยังอยู่กับไบร์ทอยู่นะฮะยังนั่งหัวโดโดอยู่อย่างนี้นะครับผมโอ้
ครับผม ใช้คำดีมาก นั่งหัวโดนอยู่แบบนี้ ขอให้นั่งหัวโดนแบบนี้ทุกปีเลย
น่ารัก
เออ
น่ารักน่ารักมากนะ
นี่แหละคือความใสๆของไบร์ทที่เราชอบไบร์ทก็คือตรงนี้ ไบร์ทพูดต่อพี่ชอบคำว่าหัวโด
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่ยังสนับสนุนกันนะฮะก็ก็ก็ขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ เออ ครับ ครับ
นะครับผมก็เราก็พยายามพัฒนาพยายามเดินตามฝันของเราไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนสนับสนับสนุนนะฮะความฝันของไบร์ททุกอย่างได้ไหมอ่านะทุกอย่างนะก็เราก็จะพยายามแล้วกันนะครับผมไบร์ทก็จะพยายามนะฮะก็อยากให้ทุกคนภูมิใจนะครับผมก็ปีนี้มีความสุขมากๆนะฮะได้เป่าเค้กกับพี่ๆทุกคนเป็นที่แรกเลยนะครับผมก็ขอให้ทุก
ครับ ครับ และนั่งหัวโดเป่าเค้กด้วยกันเนี่ย ไอ้ที่บอกสนับสนุนความฝันน่ะป้าพีชบอกเดี๋ยวเดี๋ยวได้หมอนแล้วเดี๋ยวไปอยู่ในฝันด้วยเลย เอาเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เจอกันแน่บอย
ครับก็ก็ขอให้ อ่า ผลบุญการให้ของพี่ๆทุกคนนะครับผม
ครับ ครับ
การให้ของพี่ๆทุกคนนะฮะที่ให้ไบร์ทหรือว่าให้คนอื่นๆในวันนี้นะครับผมก็ขอให้ส่งผลกลับไปถึงพี่ๆนะฮะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ครับ ครับ
มีความสุขมาก
ป้า
ๆอ๋อชอบชอบคำว่าป้าเหรอครับ
ถ้า ถ้าพี่ใหม่สักแสนสองแสนนี่เป็นน้องเลยนะ เชื่อผม เรื่องเงินไปไม่ได้สนใจเท่าไหร่จริง
ไม่สนใจ
ไม่เอาไม่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยจริง
อ๋อ
นะฮะ
ครับตามนั้นฮะ
ครับผม
ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
ครับ ครับ
มีความสุขทั้งปี
ครับ
ไม่เจ็บไม่ป่วยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ครับผมขอบคุณมากๆฮะขอบคุณมากครับ
บอกว่าถ้ามาอีกสักแสนเดี๋ยวลง ไอ จี ให้วันละสามชั่วโมง ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็อันนี้อันนี้ผมผมถือว่าเป็นตัวแทนรุ่นพี่กันนะครับ เอ เอฟ ก็ขอให้บอยอวยพรนะครับให้กับไบร์ทนะครับและครอบครัวแล้วก็พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับและผมก็ดีใจมากๆที่ ที่ได้เห็นคนที่รักไบร์ทด้วยความเขาเรียกว่ารักโดยไม่มีเงื่อนไขนะฮะรักแบบนี้ฮะไม่ว่าไบร์ทจะเป็นยังไง ไม่ว่าไบร์ทจะไปทำอะไรไม่ว่าไบร์ทจะอยู่ที่ไหนผมเชื่อว่าครับพี่ๆทุกคนครอบครัวไบร์ททุกคนนะครับจะไม่ทิ้งไบร์ทแน่นอนแล้วก็ฝากน้องชายของคนนี้ให้ไปถึงฝั่งฝันด้วยนะครับขอให้สนับสนุนกันตลอดไปครับ
ขอบคุณมากครับผมฝากด้วยฮะ
และลำดับต่อไปครับ ขาดไม่ได้เลยคนนี้นะครับเป็นคนที่ทำให้ไบร์ทได้มาเจอพวกเรานะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับมาม่านะครับคุณแม่ของน้องไบร์ทนะฮะ
มาม่าบอกสวยแล้ว